สวัสดีจ้า มื้อนี้เหมียวมานำเสนอเนาะค่ะ ผักสลัด Ruccola เด้อค่ะเด้อ หรือว่าภาษาไทยเฮาเนาะค่ะ เอิ้นว่าสลัดร็อคเก็ตเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เด้อค่ะ อ่า เหมียวอยากแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ซื้อมาปลูกเลยค่ะ สลัดชนิดนี้ค่ะ ทนหนาวค่ะ กอเขาใหญ่พอตั้งแต่ถูกหน้าหนาวหิมะอิหยังก็ตามค่ะ ตกใส่เนาะ พอมาถึงหน้า อ่า ฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิเกิดขึ้นมาใหม่อีกค่ะ แล้วก็ช่อดอกของเขาเนาะ เวลาร่วงแหมค่ะ เมล็ดนี่ก็สิเฮ็ดให้มีต้นอ่อนเนาะค่ะ ต้นใหม่เกิดขึ้นมาอัตโนมัติเลยค่ะ เนี่ยเห็นบ่คะ ค่ะ ลักษณะกอเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ สิเปรียบเทียบรสชาติก็คือผักกาดหินบ้านเราเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เบี้ยน้อยๆ ซึ่งเกิดมาใหม่เนาะค่ะ มันร่วงไหมค่ะ ร่วงออกมาจากช่อดอกของผักกาดร็อคเก็ตนี่เนาะค่ะเนาะ เมสิบอกว่าผักกาดชนิดนี้นี่เป็นพืช อ่า สมุนไพรเด้อค่ะเด้อ บรรเทาอาการเจ็บคอ อ่า ผู้ใดเป็นเบาหวานก็สิสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ แก้กระหายน้ำค่ะ แล้วเนาะค่ะ ผู้ใดเป็นแม่ลูกอ่อนเด้อค่ะ คลอดลูกใหม่ให้นมลูกเนาะค่ะ ให้กินผักสลัดร็อคเก็ตนี่เด้อค่ะเด้อ เป็นยาสมุนไพรบำรุงน้ำนมชั้นดีเลยค่ะ ผู้ใดที่อาศัยอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ เฉพาะ เอ่อ โดยเฉพาะค่ะ ในแถบประเทศหนาวเนาะค่ะเนาะ อ่า กลิ่นเพิ่นก็ฉุนค่ะ แต่เหมียวแนะนำว่าเอามาเป็นผัก อ่า กินกับป่นกับแจ่วเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่มักกินผักกาดหินค่ะ กลิ่นรสชาติคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ว่าหลายๆท่านอาจสิบ่มักก็ได้ค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันฉุนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ซื้อมาปลูกติดสวนผักไว้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าต่อให้เป็นหน้าหนาวไปแล้ว ฮอดหน้าฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ เขาก็เกิดใหม่อีกค่ะ ดีค่ะ มีติดบ้านติดครัวไว้ เป็นได้ทั้งผักแล้วก็พืชสมุนไพรนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนจ้า